เอาหวัดดียามเช้าหวัดดีก็เร็วพวกแม่มัน เสียงไข่มุกเสียง
นั่น
แม่มันไหมสวัสดี สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีน้ำเช้าหน่อยเร็ว ตื่นขึ้นมาก็กินกล้วย ตื่นนอนแต่เช้าสวัสดีตอนเช้าเด้อค่ะเด้อ แม่ไข่มุก กับน้องพันนาลาย โอ้ยกูน โยนให้เลยก็ได้เด้อท้า ตื่นขึ้นหน้ามือเช้า ได้กินกล้วย เอาขอบคุณค่าก็เร็วขอบคุณค่าก็เสียง ไข่มุกบัดดีจ้าก็เร็ว เสียงไข่มุกเสียง จ้า ไข่มุกบัดดีจ้าก่อน จ้าสวยๆเสียง จ้าก็เร็ว ไข่มุกจ้าก่อนไหม น้องเขาเล่นกับคุณแม่เขาตื่นนอนแล้วเขาเล่นคุณแม่ยังไม่ได้อาบน้ำเลย เออ กินกล้วยแล้วตื่นมากครับ อ้าวกินยา คุณป้าโยนยาให้น้อง สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ จ้าสวยๆจ้าเพราะๆเออขอบคุณค่ะพี่ลิน สวัสดียามมื้อเช้า เออน้องแง่งแม่เลย เออย่องแม่กินเออ โอ้เบิ่งความน่าฮักของน้อง เออกินอร่อยอร่อย โอ้ สาวน้อยผู้น่ารัก สวัสดีค่ะ พี่ FC ทุกคนทุกคนเด้อค่ะเด้อ น้องเช้านี้ยังบ่ทันได้อาบน้ำเลย กำลังตื่นนอน ตื่นนอนมาก็กินกล้วย คุณตาก็เอาหญ้าให้ โยนหญ้าให้คุณตา สวัสดีค่ะ เร็ว ค่ะ สวยๆ จ้ะ สวัสดีจ้า เออ โอ้ ตัวน้อยก็มันน่ารัก ดูความน่าฮักของน้อง โอ้ หัดกินหญ้านำคุณแม่ คุณแม่พาหัดกินหญ้า กินหญ้าเป็นแล้ว กินนำคุณแม่ คุณแม่พากิน ค่ะ ฝากน้องพันนารายณ์แม่ไข่มุกด้วยนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ให้นำหน่อยค่ะ น้องมีช่องเจ้าของน้อยๆ บ่ทันได้มีช่องใหญ่ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องนำหน่อยค่ะ ช่วยติดตามน้องนำหน่อยเด้อ ผู้น้อยๆ น่าฮักนี่ เออ นางน้อย นางน้อยเอ้ย นางน้อย โอ้ย กินหญ้าอย่างแซ่บเลยพุ่นน่ะ คุณแม่สอนให้กินหญ้า เออ ดูความน่าฮักของน้องเด้อค่ะเด้อ โอ้ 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 น้องยังบ่ได้ฝึก น้องยังบ่ได้เข้าโรงเรียน น้องบ่ได้ฮู้ น้องกำลังดื้ออยู่ กำลังบ่ทันได้ฮู้หยัง โอ้ยเนาะ เบิ่งมือบ่เบิ่งมือเฮาเลยเนาะ
ไอ้เซียนแกก็เดินมายืนตึกที่ทำไม
เดินแล้วทางนู้นมันท่อนแสง
เนี่ยมาตรงนี้นะมาตะสักอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว อู้เจ๊ปากตั้งจบจบแซ่บแห้งบ่ แซ่บหลายแท้นอ โอ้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 ดูความน่ารักของน้องนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงน้องพันนารายณ์แล้วนะคะ น้องพันนารายณ์แม่ไข่มุก สวัสดีพี่ FC ทุกคนนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ ให้น้องพันนารายณ์แม่ไข่มุกช่องน้องพันนารายณ์แม่ไข่มุกนะคะ ฝากต่อๆด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่ FC ทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะเด้อที่กดไลค์กดแชร์ให้น้องพันนารายณ์แม่ไข่มุกจ้า ติดตามน้องน้ำในเด้อค่ะเด้อน้องน้อยๆนี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่ FC ทุกคน
ลายกำลังหญ้าอยู่กับแม่นะคะ ช่วยบอกต่อๆด้วยนะคะ